ทั้งคู่มองสบตากัน แล้วก็ยื่นหน้าขึ้นมาจูบกัน ไปที่ไปที่ไปที่มองนะเราสามคนยื่นหน้ามา จูบกัน
มือสั่น
รอกล้องอีกตัวหนึ่ง
มือสั่น เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเบื้องหลังความฟิน ฉากแต่งงานอันสุดหวานของคุณสามและน้องม่อน ในเรื่องว่าฟินมากแล้วเบื้องหลังฟินยิ่งกว่าค่ะ ฟรีนเบคน่ารักเวอร์ ต้องขอขอบคุณคลิปฟินๆจากทีมงานที่ถ่ายเบื้องหลังมาให้ชมด้วยนะคะ ได้เห็นความน่ารักของทั้งคู่ในวันที่ซีรีส์ได้จบลงไปแล้วค่ะ ต่อไปนี้วันเสาร์คงเหงาน่าดูเลยค่ะ ยังไงงานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกรานะคะ ก็มาถึงวันที่ต้องส่งคุณสามและน้องม่อนกลับคืนสู่นิยายแล้วค่ะ แต่ฟรีนเบคกี้ก็ยังคงอยู่ในชีวิตจริงตลอดไปค่ะ ก็ขอเก็บคลิปนี้ไว้เป็นความทรงจำที่สวยงามของคุณสามและน้องม่อนนะคะ